ดูได้ครับผมมาดู
ไม่เดือดเลย
ลองดู
อันนี้ชิมเหรอปะ
เตรียมดูก่อน
อ่ะโอเค อร่อยไหม
อร่อยมากๆ
สวัสดีจ้ะสาแก่ใจวันนี้เนี่ยเราตื่นกันเช้ามากนะคะเพราะว่าป๊าสาเนี่ย เขาจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหารไม่น่าเชื่อนะคะว่าคุณอนินจะ ทำอาหารได้ <laughs> ป๊าเนี่ยจะทำมัสมั่นไก่นะคะภาษาไทยนะคะก็คือแกงไก่ถ้าเป็นภาษาอินเดียเนี่ยก็คือมัสลานะคะถ้าเป็นภาษากลางๆเนี่ยก็คือมัสมั่นไก่นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่การไปซื้อของกับป๊าในตลาดนะคะแล้วก็กลับมาทำที่บ้านซึ่งสาถามป๊าแล้วเนี่ยป๊าบอกว่าน่าจะทำเกือบๆชั่วโมงครึ่งเลยนานอยู่นะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะคะตอนนี้เนี่ย เรารอ คุณชายมานั่งตรงนี้แล้วก็มาจดก่อนว่าคุณชายจะซื้ออะไรบ้างในตลาดนะคะมันชื่อมัสแกงมัสมั่นไก่เนาะ
มัสมั่นไก่อินเดีย
มีอะไรบ้าง
ไก่อก
<laughs> มันคืออกไก่ไม่ใช่ไก่อกสองคือ
สอง มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ
สามหอมแดง
หอมแดง
หอมแดงของอินเดียนะฮะ
หอมแดงของอินเดียเอามันแล้วมันต่างของไทยยังไง
หอมไทยใช้ไม่ได้มันหวานเฉพาะต้น
แล้วเราต้องไปซื้อที่อินเดียเลยปะ
อยู่ที่ตลาดเราเอง
<laughs>
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
ขิง
ขิง
ซอย
ซอย
ผักชีต้นหอม
ผักชีต้นหอม
แค่เนี้ย1 2 3 4 5 6 7รายการครับ
แค่นี้
แค่นี้
แล้วซื้อเยอะไหม
ปริมาณแล้วแต่คุณกี่คนกิน
ปริมาณ
ก็คนแค่3 คน 4 คนก็กิโลนึงก็พอ
จดอะไรอันนี้ภาษาอินเดียหรือเปล่าเนี่ย
ภาษาอินเดียผสมภาษาไทยผสม หลายภาษา
<laughs> ไปตลาดพร้อมไหม
โอเคครับไปได้เลย
โอเคไปตลาดกันป้าปกติป้ามาตลาดบ่อยไหม
มาบ่อย
มาซื้อของเหรอ
ตอนมีโควิดเก็บมาทุกวัน
มีอะไรนะมีโควิด
โควิด-19
แต่ตลาดนี่อยู่ใกล้บ้านแล้วมากครับป้า ตอนนี้อยู่กันที่กาดตลาดเมืองใหม่ใช่ไหม
ใกล้บ้าน ใช่
หรือว่ากาดเมืองใหม่กาดก็คือภาษาเหนือที่แปลว่าตลาด
ตลาดเมืองใหม่ใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่
ใหญ่ที่สุดอะไรตลาดอื่นใหญ่กว่าอีก
ใหญ่อันที่สองของประเทศไทยกันแล้วกัน
โอ้ยตลาดบ้านตัวเอง
ใหญ่กว่าตลาดไทยอีกอะ
โอ เวอร์โห8 โมงเช้าคนเยอะมากเลยนะตลาดอะ ภาษาอินเดียกระเทียมคือลัสเซิล
ลัสซัน
ลัสเซิลวันนี้ได้สองภาษาแล้วภาษาเหนือว่าไง
ลัสซันเหมือนกัน
ลัสเซิล <laughs> อะไร เขาเดินเร็วมากนะคนนี้
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะมะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศนะมะเขือเทศ
ไป โอ้ยอย่าเยอะแล้ว
เออลืมตังทอนแล้วในห้าง นี่เหรอป้าที่บอกว่าเป็นหอมอินเดียใช่ไหม
กระเทียมอันนี้ผมเลียอยู่นี่
นี่คือหอมอินเดีย
อันนี้10 บาทนี่10 บาทลงไปที่
อันนั้นกระเทียมนี่ใช่ไหม
นี่กระเทียม แก่แล้ว
กระเทียมปอกแล้วกระเทียมแกะแล้ว
แก่แล้วจะกินง่ายทำง่าย จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวจบ ไป
อ่ะไป
เสร็จแล้ว
ต่อ
เอาอกไก่เนาะหนังไม่เอานะ โลนึงอันหนึ่งครึ่งโลอันหนึ่ง
โอ้ปลาเยอะมากเลยแล้วป้ามารู้จักร้านนี้ได้ไง
มาตลาดก็ต้องรู้จักที่
<laughs> ก็มาตลาดก็เลยรู้จัก เออเลือกไก่อยู่เลือกไก่อยู่นะจ๊ะ เอาถุงหนึ่งค่ะเอาใส่ในนี้ก็ได้เนาะ ซื้อขิงซอยเสร็จแล้วนะจ๊ะต่อไปคือซื้อพริกขี้หนูนะคะ
โอเค
พริกขี้หนู
เอาพริกขี้หนูกัน พริกขี้หนู10 บาท
ดูโพยดูโพยดูโพยเขาดูโพยนะจ๊ะ นะมีการทำกันบ้านขีดค่าด้วยไหนเน้นให้ขีดอะไรไป ต่อไปคือผักชีต้นหอม
ชีต้นหอม
แล้วใกล้หมดยังปะ
หมดละหมดละ
หมดแล้วผักชีต้นหอมสุดท้ายเออก็ไม่ได้ทำยากนะมาซาลา ฉันก็ไม่ช่วยพ่อถือเลยแม้แต่อย่างเดียว หมดแล้วใช่ไหมปะ
หมดละหมดละ
โอเค
เราซื้อที่เข้าก่อน
อ๋อซื้อข้าวไปหุง
ข้าวหุงแล้วก็
อ่ะ
รสดี
แล้วอะไรอีก
รสดีให้แม่
รสดีให้แม่หรือว่าตัวเองจะแอบใส่
ไม่ไม่ใส่กะทิ
<laughs> ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อรสดีแล้วก็กลับบ้านไปเริ่มทำกันนะจ๊ะโอ้โหเปลี่ยนชุดเริ่มแรกเริ่มจากอะไร
ต่อหารพวกนี้ก่อนแข่งเก้พวกหอมใหญ่กระเทียม
เติมทำไมครับ
พวกให้ไว้นี้ก่อนดูเลย
<laughs> แต่ทุกอย่างล้างยัง
ต้องล้างเนี่ยล้างไง
อ๋อนี่ก็คือแช่ก็คือล้างอันนี้สูตรจากอินเดียเลยไหมหรือยังไง
นี่คือล้าง อินเดียเลยครับอินเดียเลย
ทำมากี่ปีแล้วปะ
โอ้20-30 ปีแล้ว
นอกจากแกงนี้ป้าทำแกงอื่นเป็นปะ
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างเลยเดี๋ยววันหลังให้ทำแกงไทย
ป้าไม่ชอบเผ็ดเอาแค่7 อันพอ 3
อ่า ไม่ป๊าไม่ชอบเผ็ดแต่คนอื่นชอบเผ็ดนี่
ก็10เลยอ่ะ
อ่ะ10อ่ะขั้นตอนที่1ก็คือเอาทุกอย่างแช่2ก็คือหั่นพริกใช่ไหมต่อไปก็คือหั่นมะเขือส้ม ทำ2 ชั่วโมงเลยเหรอ
ทำอีกนี่เราหันอีกเหรอ มีไฟเป็นชั่วโมง
แล้วเดี๋ยวอันนี้หั่นเสร็จแล้วเอามาไปเอารวมกันเหรอปะ
ลงกันทั้งอย่างทุกอย่าง
อ๋อเอาเครื่องรวมกันหมดเลย มาเริ่มเข้าครัวตั้งแต่อายุเท่าไหร่
13
13เข้าครัวแล้วใครสอน
พ่อแม่
พ่อแม่สอนแล้วทำไมตัวเองไม่เห็นสอนลูกเลยอ๋อนี่เขาแกะมาให้แล้วดีจังเลยเนาะ เดี๋ยวน้ำตาไหลละต่อไปก็คือหั่นขิง ต่อไปก็คือเอามาบดเหรอปะ
บดอีกทีนึง ค่อยใส่ให้หมดค่อยๆใส่แล้วก็บดเรื่อยๆ ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้
ละเอียดนะปะไม่ต้องใช้เครื่องปั่นเลยอ่ะต่อไปคือเรารอ10 นาทีนะคะแล้วระหว่างนี้ป้าทำอะไรระหว่างรอ
มาที่เดิมในบ้านมาล้าง
ก็คือเอาของไปล้าง
เสร็จสีแดงอยู่ให้เป็นสีแดงๆก่อนจะได้อร่อย
เชฟตัวสูงเกินไป เฮ้ยเริ่มแดงๆแล้วเด้อ
ดูได้ครับมาดู
เดือดเลย
อันนี้ใส่นิดนึงนะ
ใส่ไหน
นี่หอมเลย นิดนึง
อันนี้ร้านเรามีขายเนาะ
นี่ครับ
อันนี้มาซื้อร้านสาได้นะคะ
ต้องโรยหน่อยนะให้น้ำมันนี้แห้งก่อน
รออีกประมาณกี่นาที
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันแห้งจะได้อร่อยคนๆหน่อย
โอเคมาอันนี้อะไรอ่ะ
แล้วแกงเทศกระมัสาลา
ก็เริ่มมาสาระป้าขายเหรอ
ขายที่ร้านขายอยู่
เท่าไหร่อันนี้
95 บาท
95 บาทอันนี้คือเครื่องเทศมันเหรอปะ
เครื่องเทศของมาเลอินเดียพริกป่นของอินเดียโดยตรง
อันนี้ก็ของอินเดียเลยเหรอแล้วอันนี้อะไรปะ
มาจาก ขมิ้น
ขมิ้น
อินเดียอันนี้
อันนี้อะไร
chicken curry
อ๋อเป็นผงมาซาลาก็คือเหมือนที่เราใส่ในนี้ใช่ไหม อันนี้ร้านเราขายหมดเลยเหรอ
ขายหมดเลยมาซื้อที่ร้านครับสั่งได้
ร้านอะไรครับ
ลีน่าอินเดียสไตล์
อยู่ไหนครับ
อยู่เชียงใหม่วัดเกต
อีกประมาณ 11:30 ถึงได้กิน คือวันนี้เราทำกันตั้งแต่ 8 โมงโหนานมากหลายชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้น
คือตลาดมันยาก
ใครจะทำเมนูนี้ต้องเผื่อเวลานะชิมใช่ไหม
รสชาติเป็นยังไงบ้างชิมดูก่อน
อ่ะ
แต่แก๊สต้องเปิดอ่อนๆก่อน
อันนี้ชิมเหรอปะ
ชิมดูก่อน
อ่ะโอเค อร่อยไหม
อร่อยมากๆ
ไหน เข้มข้นมาก อร่อยงั้นเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันแล้วก็กินแล้วก็เดี๋ยวสาหร่ายให้ดูทีนึงว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะ ลืมหรือว่าตอนต้องใส่สุดท้าย
สุดท้ายไม่ใช่ตอนหอม
ใส่สุดท้าย
ทำให้มันอร่อยหอม
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ตักใส่จานแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมปะ
ได้เลยครับกินได้เลย
ได้กินแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับตัวไทยแล้วผมนี่
สีเข้มข้นน่ากินมากอ่ะ เราตักใส่ถ้วยเลย พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟน่ากินมากกลิ่นหอมมากๆโอ้โหหน้าตา ไหนนี่น่าชิมสิ
โอ้ย
อร่อย อร่อยจริง
หลอกหรือเปล่า
อันนี้เรื่องจริงอร่อยจริงออกมาแล้วอร่อยมาก
คนมีวิธี
มันมีวิธี